เสียเสียนี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ออกไปนี่ก็สิไปรถเนี่ย
โอ้สั่งได้ปันก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
บัดนี้มาเมื่อคืนโอ้ยไปมาแล้วบอกว่า
โอ้
เอ้า
สวัสดีครับ FC ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางปู่ต้นโพย้ำให้แล้วนะครับเนาะปู่ต้นโพไปกองสลากมาแล้วเด้อครับ FC ครับผม พอศูนย์บนสิเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ไป ติดตามไปฟังพอศูนย์บนสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานคันมาคันชอบก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะแนวทางของปู่ต้นโพ เพิ่นมาบอกพ่อศูนย์ว่าจังไดครับ FC ครับผมไปฟังพร้อมๆกันนะครับเนาะ ครับผม
อย่ามันเตะเฮาให้เฮาเตะมัน
เออ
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 แนวมุน
เออ
โอ้พอบอกไปกองสลากเพิ่นก็ฟ้าวไปเลย
เปล่าเด้อ
โอ้
เสียเสียนี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ออกไปนี่ก็สิไปรถเนี่ย
โอ้สั่งได้ปันก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
บัดนี้มาเมื่อคืนโอ้ยไปมาแล้วบอกว่า
โอ้
เออ
เอ้านี่ยังมาไว้เสียเอ้ยไม่ควรสิแจ้งคุณมาเพื่อฉัน
อืม
เออ
ได้บ่แล้ว ได้อยู่ ห่วยได้ตัวไรเหรอโอ้ยเห็นแดงจึงครึ่งอยู่เห็นหนึ่งตัวเดียวเห็นจึงป่อ้งเอิ้น
โอ
เออ
โอ้
ไปสิไปเขาใช้เจ็ดมันก็แม่นนู่นเดียวว่าซั่น
โอ
เออ้ บอกคักปานนั้นแหละบ่
เพิ่นวางซั่นเนาะ
โอ้
แต่ว่าผมว่าสิแตกอยู่งวดนี้
เออ
เลขสามตัว
โอ้ขอให้สามตัวแตก
อืม
แต่ว่าจักมันสิ
นะพ่อเนาะ อืม
เอาตัวหน้าไปไว้ตัวหลังระวังนี่แหละ
เออเออ
สิสลับบ่ติ
สลาดชื่อบ่ซั่นแล้ว
เออ
เออเอามันมีเลขเท่านี้
เออ อืม
บางทีมันสิเอาหนึ่งไปข้างไว้ข้างหน้าก็บ่ถึง
เนาะ
เออ
นี่
โอ้ยมันบ่ยากดอกพ่อคอยมันมานํกันทั้งสามตัว
กลับเอา
เออ
เออ
มันสิไปอยู่ไส
สลับเอา17
เออ
อืม
571 175เลยก็ได้ชื่อสองตัวสามตัวไว้
เออ
เออ
อืม
สลับเอา
ครับผม
570 075อยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เฮ้ยได้ผลด้วยท่าน
อืม
ขึ้นแต้มลงแต้มนี่เพิ่นบอกตัวใดก็อย่าปล่อยอย่าว่างบาดนี่
อื
อย่าสิชื่อพูดหลาย
ม
เออ
ผีกแล้วกุกไม้มันสิต่ำ
เออ
<laughs> มันจะเรียนต่ำต่อเตี้ย
มันสิต่ำต่อมันสิเตะต่อต่อกับผีมันแน่
เออ
เออ
อย่าให้ต่อผีคน
เออต่อกระไดวะติ
เออ
ต่อก็ได้พิจารณาเอา
โอ
เออ หูจักคนย่างมานี่แม่ล่ะต่อกันนี่วะติ
้ เออ
ผมบอกให้ซื้อโลด
เออ
อืม
เออ
ผมว่าสิแตกขึ้นว่างวดนี้ก็ได้จังไดก็แม่น
อืม โอ้ขอให้ เขาติดต่อจัก10งวดเด้อปู่เด้อลูกหลานขอเด้อ
อืม อืม
ให้ พอศูนย์ดังคักๆเนี่ย
อืม
เล่าก็ อันเดี๋ยวนี้ถามเนี่ยพอ ขออนุญาตเด้ออย่าว่าลงเกิดพออยู่กับไผเดี๋ยวนี้
อยู่สองคนกับยายน่ะ
สองคนกับตายายบ่
อืม
สองคนตายาย ลูกหลานได้ไปทางไหนเพิ่น
ลูกก็อยู่หั่นละเขาเอาเมียอยู่หั่นละขางเฮียนหั่นละ
โอ้
โอ้ออกเฮียนออกซ่านแล้ว
แต่ว่าอยู่หลังเดียวนี่คือพ่อกับบันยายอยู่นำกัน
อยู่นำกันแต่ว่าลูกชายมันก็เที่ยวอยู่
ตาลูกก็มีเฮียนมีซ่านออกเฮียนไปแล้ว
เที่ยวมายามเที่ยวมาเรียนน้ำอยู่ยามมื้อแลงน่ะ
โอ้ก็มีเพิ่นก็ยังอยู่ไกลๆอยู่ยัง
อยู่ไกลอยู่
มาดูแลอยู่ แต่ว่ามันอยู่ตั้งสองต่อยายพี่น้องป้องไปบ่มีฐานะลูกหลานบ่มี
บ่มีอยู่ลูกก็อยู่นำอยู่
ครับผม ยังมีอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นฝากขามามาสั่นก็เลยถามต่อให้
นั่นล่ะ
บาดนี้ งานที่แท้นี่วันที่เท่าไหร่พ่อ
ฮะ
งานวัดเท่านี้ที่แท้วันที่ไหน
วันที่29นี่บ่มันมื้อกินเพิ่นบ่
มือโฮมวันที่28บ่คือยังไง
มื้อหุ้มนี่30
มือโฮม30
สงสัยนี่ล่ะ
มือกินวันที่29
สงสัยนี่ล่ะเดี๋ยวจังจะถามผู้ใหญ่บ้านไหม
อ๋อ โอ้ครับผมยังบ่ชัดเจนนะครับเด้อ
มื้อใดแท้ เรื่องบ่ชัดเจน
FC ครับผม
มื้อนั่นจะจัง พิจารณากันเอา
มาอยู่เลยน้องพ่อเนาะ
จังมา
FC กับฟังทั้งข่าวทั้งทีมงานทั้งช่องนี่นะครับ FC กับผม ติดตามมาให้เรื่อยๆนะครับเนาะ
แต่ว่าฉันก็วันที่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่19เลยเด้อพ่อ ก็เหลือลายมืออยู่ดอก
19 20 21 22 23จังมาก็ได้
ขั้นทีมโอ้ยขั้นทีมงานบ่ ขี้ข้านนี่ว่ามันสิมาทุกมื้อแล้วพ่อ
น่า
ที่
อ่า
23ทุ่มวันหยังดอก
เออมื้อใดก็สิมาดอกพอ
เออบ่ยากดอก
ผ่านมาก็สิได้แวะคือเก่านั่นแหละมาตาม FC เรื่อยๆ
แวะบ่ไกล
มันออกวันหยังเขต
เรียกออกวันอังคารพอ
ท่าน
วันที่1อังคาร
อาคาร
เมษายน
อยู่แล้วล่ะเลข
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
โอ้
ตรงเป้าแล้วเลขให้มันอาคารตรงเป้าเลย
โอ
วันอังคารนะพ่อ
้
ตรงเป้าแล้วอยู่แล้ว
เอา วันอังคาร
เลข 3ตัวอยู่2ตัวก็อยู่นำกันหมด
อยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่หนีเลขคู่นี้บ่หนีทั้งล่างทั้งบนคือเก่า
โอ้
อยู่แล้วล่ะบ่เป็นหยังหรอก เดี๋ยวสิให้เราไปเบิ่งอีกหรอก
อืม
โอ้เอา
บอกง่ายใส่ง่ายคือสิใจเนาะ
ผม
อื
ว่ามันใส่ลูกเนาะแต่ลูกก็ยังใส่ยากกว่าพระผีเนาะ
ม
<laughs> ใส่ผีนี่ใส่ง่ายมั้งพ่อ
ใส่ง่ายแต่ว่าใส่ให้ถือคอเลยบ่ถือคอไปเอ็นคอบ่ยังนี่เฮา
โอ้
โอ
เขาเลี้ย้งให้รถเด้
พี่
ว่า
โอ้ใส่บ่ถือคอเอ็นข้อมายัง้
โอ บ่ยังแล้วมันไม่ยองหล่นแล้ว
โอ้
ไปทางข้างนี่สิล่ะแล้วย่างไปทางนี้แล้ว
เบ็ดเลยบ่ดิ
ยังเขามาเบียดอีก
โอ
ใส่ถือค้อ บ่เพิ่นมันถือกันกับเท่านี้นั่น
โอ้
เท่าหุ่นดำนี่มันถือกัน แต่ว่าเพิ่นยังย่ำอยู่เด้อ
วางไหนพอ
ผ้าเจ็ดสีน่ะเพิ่นยังย่ำอยู่
โอ
โอ้้ขอให้
ที่ได้ ที่ได้แท้บ่ซั่นได้อยู่ว่าแต่มันต่องวดให้
รับปากเลยพอเฮ็ดจังได๋ก็ได้
จัก 3-4 งวดนี่ว่าซั่นแหล้วได้แน่นอนว่า
เออ
เออ
บ่มีผู้ซื้อผมสิซื้อให้ว่าซั่น
เออ
โอ
มัน้แม่นบ่แล้วอาตมาว่าซั่น
เออ
แม่นว่าซั่นเนี่ยซื้อให้ดอกบ่เงินซื้ออันนั้นก็พอได้มีดอกว่า
เอาฟังคักๆเด้อครับผ้าเจ็ดสีเพิ่นคือย้ำไว้อยู่
เฮ็ดเสาเดียวก็พอตัว ย่ำอยู่มันขึ้นก็ย่ำ
โอ้บ่แม่นบอกเลขอีกบ่พอผ้าเจ็ดสีนี่พอ
ผ้าเจ็ดสีมันสิเข้า70บ่ติ
เออ
สงสัยอยู่ยังว่ามันย่ำอยู่มันขึ้นย่ำอีหลีบ่แม่นเว้าเล่นว่าย่ำอยู่จะลืมเด้อ
เออ เออ มาย้ำแตะผ้าเจ็ดสีอยู่นี่ไหม
อย่าลืมเจ็ดสีเด้อเพิ่นว่า
เออ
เอ้า เดี๋ยวไปหยังสิไปอีวัดอีว่าเราว่าซั่น เป็นเกิดสิเป็นบุญเป็นงานติ
อ่า
อืม
เพิ่นย่ำ
เพิ่นก็สิเตรียมงานของเพิ่นแล้วเนาะ
เพิ่นย่ำอยู่ขึ้น
เอาพอเบิ่งให้แน่
อ่า
อืม
อื
มันแม่นคักแล้วเว้ย
ม อ่า
เอา FC ครับผม
ยกขึ้นเลยพ่อยกขึ้นยังไงเพราะว่าจะได้เห็นหน้าพร้อม
เออ อืม
โอ้พี่น้อง เนาะ เห็นกันชัดป่ะ
ครับผม ชัดบ่ครับ FC ครับผมชัดเจนไหมเนาะครับเนาะ ยังย้ำตัวเก่าเปลี่ยนตัวหนึ่งมาใส่ซื้อนะครับ FC ครับผม อืม
อ่า โอ้
อืม
ครับหน้าจอพี่น้อง เอาไป หาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
เนาะ จะเผลอเลือเด็ดขาดพี่น้อง
ครับผมยังย้ำตัวเดิมเปลี่ยนตัวหนึ่งมาใส่นะครับเนาะ
แต่มาแห้งอยู่พี่น้อง
กระแสแห้งนะครับด้วย FC ผม
อำเภอนี่บ่มีขายแล้วพ่อว่า ลอตเตอรี่ก็บ่มีแล้ว
ทางอำเภอไม่มีขาย
อ่า ดังแล้วดังแล้ว
แต่ว่าพอไว้นี่สิไปยุ่มไปก้อนขึ้น14นะมันซื้อง่ายโพด
โอ้
มันตรงกับใจเจ้าของอะนะ
เอาพี่น้อง
ตรงกับใจตัวเองนะครับเนาะ มักแห้งหลายอัน14นี่จะเป็นยังมักมาตั้งแต่เกิด เพราะว่าเกิดวันที่14 <laughs> ก็เลยมัก
เอาพี่น้องเนาะคุณพ่อเพิ่น
ครับผม
หาบ่ได้ว่าซั่นเด้ผู้ใดหาได้ก็ซื้อเพื่อคุณพ่อเพิ่นได้เด้อ
ครับผม แคปหน้าจอครับ FC ครับผม